สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงรอบค่ำวันนี้นะครับ วันนี้มาเช็คในส่วนของฝนนะครับ ก็ถือว่ามาตามนัดนะครับ ถ้าดูในส่วนของ เรดาร์กลุ่มฝนในช่วงหัวค่ำนี้นะครับ จะมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากโซนจังหวัดพิษณุโลก จังหวัดขอนแก่นบางส่วนนะครับ แล้วก็นครราชสีมาชัยภูมิบางส่วน แล้วก็ทางด้านจังหวัดตากบางส่วนนะครับ แล้วก็อีสานใต้ตรงนี้สุรินทร์ศรีสะเกษบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้นะครับ เช่นเดียวกับทางด้านจังหวัด พิษณุโลกนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ สุโขทัยบางส่วนนะครับ แล้วก็จังหวัดเลยบางส่วนนะครับ กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด แล้วก็อำนาจเจริญบางส่วนนะครับศรีสะเกษนะครับ มีกลุ่มฝนกรุงเทพนะครับ แล้วก็จังหวัดตราดบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้ ถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ แล้วก็โซนทางด้านภาคใต้นะครับ จังหวัดกระบี่ จังหวัดพังงา สุราษฎร์ธานีตรังนะครับ แล้วก็ทางด้านยะลานราธิวาสปัตตานีมีกลุ่มฝนนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเจาะในส่วนของกลุ่มฝนเป็นรายอำเภอนะครับ โดยเช็คจากในส่วนของเรดาร์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ วันนี้ การกระจายตัวของฝนมีลักษณะเป็นหย่อมๆนะครับ โดยเฉพาะโซนทางด้านอีสานวันนี้เริ่มที่จะ มีกลุ่มฝนนะครับนี่นะครับ มีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอหล่มเก่าเพชรบูรณ์นะครับอำเภอน้ำหนาว อำเภอหล่มสักเพชรบูรณ์บางส่วนอำเภอเขาค้อนะครับ แล้วก็อำเภอเมืองเพชรบูรณ์บางส่วนนะครับอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยอำเภอด่านซ้ายเลยบางส่วน แล้วก็ทางด้านภักดีชุมพลชัยภูมิบางส่วนนะครับอำเภอเทพสถิตชัยภูมิอำเภอบำเหน็จนรงค์นะครับอำเภอจตุรัส อำเภอเกษตรสมบูรณ์ชัยภูมินะครับหนองบัวแดงอำเภอแก้งคร้อชัยภูมิบ้านแท่นชัยภูมินะครับอำเภอชนแดนเพชรบูรณ์ อำเภอบ้านแท่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอศรีสมเด็จ อำเภอกำมะลาไสยนะครับอำเภอหนองพอกร้อยเอ็ดนะครับเลิงนกทายโสธรไทยเจริญอำเภอเสนางนิคมอำนาจเจริญนะครับปทุมรัฐอำเภอเกษตรวิสัย อำเภอสังขะสุรินทร์นะครับ แล้วก็ทางด้านโนนไทยนครราชสีมานะครับพระทองคำ มีกลุ่มฝนนะครับบ้านแท่นชัยภูมิเลิงนกทายโสธรไทยเจริญนะครับ อำเภอเมยวดีอำเภอหนองพอกร้อยเอ็ดนะครับมีกลุ่มฝน ถ้าดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนในช่วงนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับฝนเคลื่อนตัวจากทางด้าน ฝั่งตะวัน ออกมาตะวันตกนะครับ จากตะวันออกมาทางด้านตะวันตกนะครับ ดูเรดาร์สกลนครนะมีกลุ่มฝนที่บ้านแท่นชัยภูมิ แล้วก็หนองพอกร้อยเอ็ดนะครับ ถ้ามาดูในโซนทางด้านภาคกลางบ้างนะครับเรดาร์สมุทรสงครามนะครับนี่นะครับ มีกลุ่มฝนอยู่ที่วังม่วงสระบุรี มวกเหล็กสระบุรีนะครับ อำเภอปากช่องโคราชอำเภอเมืองนครนายกนะครับอำเภอพัฒนานิคมลพบุรีนะครับ นครชัยศรีนครปฐมอำเภอบ้านค่ายระยองอำเภอบางระมุงชลบุรีนะครับ มีกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้ แล้วก็เมื่อดูเรดาร์ชุมพรนะครับ อำเภอเคียนซาสุราษฎร์ธานีอำเภอบ้านนาสารนะครับ อำเภอสุขสำราญระนองอำเภอชัยบุรีนครศรีธรรมราชปลายพระยากระบี่นะครับ พระแสงนครศรีธรรมราชนะครับบ้านนาสารที่มีกลุ่มฝนอยู่ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านนี้จะเป็นอำเภอสุขิรินนราธิวาสอำเภอจะแนะนะครับ อำเภอบันนังสตายะลานะครับอำเภอทานโตอำเภอเบตงยะลาอำเภอยะหานะครับอำเภอกาบังยะลา แล้วก็อำเภอยะหลิ่งปัตตานีนะครับมีกลุ่มฝนอำเภอปลายพระยากระบี่นะครับ อำเภออ่าวลึก อำเภอเมืองกระบี่อำเภอเหนือคลองนะครับอำเภอเขาพนม อำเภอลำทับนะครับอำเภอคลองท่อมกระบี่นะครับแล้วก็เกาะลันตากระบี่อำเภอเคียนซาสุราษฎร์ธานีนะครับบ้านนาสาร พระแสงนะครับแล้วก็ทางด้านชัยบุรีนะครับมีกลุ่มฝนนะครับที่กำลัง ตกอยู่ในช่วงนี้นะครับ ถ้าดูในส่วนของกลุ่มฝนช่วงนี้ก็ มีในส่วนของกลุ่มฝนโซนทางด้านภาคใต้นะครับเดี๋ยวดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนภาคใต้นี้นะครับ ฝนเคลื่อนตัวจากทางด้าน ตะวันออกมาตะวันตกนะครับเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันออกมาตะวันตกนะครับ แล้วก็ถ้าดู เรดาร์ฝนในช่วงค่ำคืนนี้นะครับถ้าดูแนวโน้มการเกิดฝนช่วงค่ำคืนนี้เดี๋ยวมาเช็คข้อมูลนิดนึงนะครับว่าโซนไหนมีโอกาสที่จะเกิดฝนบ้างนะครับคืนนี้ พอช่วงกลางคืนนะครับทางด้านฝั่งนี้นะครับตะกั่วป่าภูเก็ตนะครับ ตะกั่วป่าภูเก็ตพังงาคุระบุรีนะครับ แล้วก็ทางด้านอำเภอพนมนี่นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ แล้วก็ทางด้านควนเนียงนะครับ นาทวีสะเดาสตูลควนโดนจะนะนะครับ เมืองนราธิวาสลือเสาะสุไหงโกลกนะครับมีโอกาสที่จะ เกิดฝนได้ในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านทองผาภูมิกาญจนบุรีนะครับ ลานสักอุทัยธานี ชัยภูมินะครับบัวใหญ่คอนบุรีนะครับ สอยดาว มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วงค่ำคืนนี้ถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ แล้วก็พอช่วง 21 นาฬิกานะครับช่วงหัวค่ำนะครับ ช่วงค่ำนะครับ 21 นาฬิกาโซนทางด้านนครสวรรค์นะครับลานสัก อุทัยธานีบ้านไร่นะครับ ชัยนาทนครสวรรค์คลองลาน แล้วก็พบพระนะครับแม่สอดจังหวัดตากมีฝนนะครับทองผาภูมิ เมืองกาญจนบุรีโพธารามกำแพงแสนอู่ทองสองพี่น้องนะครับ แล้วก็ทางด้าน คอนบุรีนะครับเมืองปราจีนบุรีสระแก้วมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นจังหวัดยะลานะครับนราธิวาสปัตตานีหาดใหญ่นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของกลุ่มฝนนะครับในช่วงนี้ แล้วก็พอช่วงดึกๆนะครับดึกๆดูโซนที่มีโอกาสเกิดฝนนะครับชลบุรี แหลมฉบังพัทยาพนัสนิคมปลวกแดงหนองใหญ่นะเมืองฉะเชิงเทราสมุทรปราการ พนมสารคามปราจีนบุรีนครนายกนะครับ วัฒนานครคลองหาดสระแก้ว กาญจนบุรีนะครับจอมบึงกำแพงแสนนะครับอู่ทอง ด่านช้างเมืองสุพรรณบุรีศรีประจันหันคานะครับ หนองฉางบ้านไร่นะครับลานสัก เมืองอุทัยธานีชัยนาทอินบุรีนครสวรรค์บ้านไร่นะครับ แล้วก็ โซนนี้นะครับคลองลานมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับเมืองเท้าทองผาภูมินะครับ กาญจนบุรีโพธารามนครปฐมกำแพงแสนนะครับ มีโอกาสที่จะ เกิดฝนได้นะครับในช่วงนี้ถ้าอยู่ในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ แล้วก็มาทางด้านนี้นะครับ พอช่วงดึกๆนะครับ ช่วงดึกๆนครสวรรค์อุทัยธานีนะครับ สระบุรีปากช่องชัยภูมินครราชสีมาพระนครศรีอยุธยานะครับกรุงเทพ มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วงนี้สมุทรปราการนะครับ นนทบุรีปทุมธานี นครราชสีมาโนนสูงบ้านปรางบำเหน็จนรงค์ชัยภูมินะครับ ไผ่สาลี ลานสักด่านช้างมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตขอบในค่ำคืนนี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ